ครับผมดูชมบรรยากาศการทำงานของเจ้าถุงทองครับ PC 120 รุ่น 6 ครับ รุ่น 6E เจ้าถุงทองหนองคายดินด่วนครับ ยังอยู่ที่เดิมครับ ขุดลอกคลอง ไม่ใช่ขุดลอกครับ ขุดคลองเก็บน้ำครับ ล่องสวนทุเรียนครับ สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานหนองคายดินด่วน คือเก่าครับพี่น้องครับ ยังไปไซบ่ได้ครับ งานออกลูกครับ มาอยู่นี่ก็พอมีดินได้ขุดก็งานก็ออกลูกครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพามาชมกับเจ้าน้องใหม่ครับ น้องใหม่ของทีมงานหนองคายดินด่วนครับ นี่ครับ อาจจะผ่านตามาแล้วครับ คลิปสั้นๆที่นำเสนอไปตอนมือมาส่งรถครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพามาชมเต็มๆครับ กับเจ้า เขาเรียก เดี๋ยวตั้งชื่อให้ครับเพื่อนนี่เอาตั้งตามสีเลย น้องเยี่ยวม่วงครับนี่ครับ ตั้งชื่อให้แล้วครับ น้องเยี่ยวม่วง เยี่ยวม่วงหนองคายดินด่วนครับ นี่ครับ พารีวิวเบิงนี่ครับน้องเจียนสั่งมาจากค่ายนี่แหละครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับถ้าผู้ใดสนใจ เอาคร่าวๆกันครับ เป็นรถ Ford 6,600 6,610ครับ ตัวนี้เป็นเสื้อลายครับ เสื้อลาย เสื้อลาย Ford 1,600 6,610ตัวนี้จะเป็นปั๊มกลมครับนี่ ปั๊มกลมจะเป็นรุ่นใหม่แล้วเฮ็ดสีมาได้ถูกใจวัยรุ่นมากครับ ม่วงมุกครับนี่ สภาพยางหน้าใหม่ ยางหลังใหม่ครับ บิ้วใหม่ทั้งคัน แบตเตอรี่ใหม่ครับ ลองขับบ้างแล้วครับ เหลืออีกนิดนึงครับ ยังบ่สุดปานไหนเดี๋ยวจะพยายามแต่งไปเรื่อยครับ ผ่านหลัง CMT ครับ ผ่านหลัง CMT นี่ครับดูครับดูรวมๆก่อน หลังคาครับ พวงมาลัย power ครับ พวงมาลัยกับแบบกระบอกชักล่างครับนี่ กอง2ตัวครับ กองแห้ง1ตัวกองเปียก อันนี้เขาเรียกว่ากองน้ำมันครับนี่ เป็นกองดักฝุ่นครับ สงวนค่าตัวมาอยู่ในราคา 400,000 ปลายๆครับตัวนี้ เดี๋ยวใจเบิ้งครับ คันนี้มีหมกครับมีหมกครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้ง ว่าหมกยังไงครับเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งพี่น้องเมือง เบิ้งครับนี่ครับเบิ้งครับ เทอร์โบครับ จัดมากับท่อปูครับ ปลายไทเทครับ โอ้มักสีอะไรครับ สีม่วง วัยรุ่นครับ มีซื้อแล้วนะครับนี่ เห็นอยู่ใส่กระทักทายกันได้ครับนี่ น้องไม่ทีมงาน หนองคายดินด่วน รถของน้องเจนครับ น้องเจน ซื้อแล้วกะเจ้าเยี่ยวม่วง เยี่ยวม่วงหนองคายดินด่วนครับ ตั้งซื้อให้สมซื้อเลย ก็จะมีคลิปให้เบิ้งเรื่อยๆครับการทำงานเดี๋ยว ให้น้องเขาดันให้เบิ้งครับว่า เสียงท่อปูรถไถฟอร์ด 6006ของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะ ลงคลิปไปเบิ้งครับ นี่ใครเบิ้งสภาพโดยรวมกันครับว่า นี่แหละครับเจ้าคุณปูในตำนานครับ แต่ก่อน ผมก็เคยใส่ครับรถตัวนี้ ผมใส่เป็น T3 ครับ 6006 ตัว 6006 ธรรมดาบ่มีเทอร์โบ 13 ปีครับ ที่ผมใส่อยู่ แต่ว่ารถผมมันเป็นรถเก่านอกครับเป็นรถออกมาจากท่าเรือ ก็เอามาบิวใหม่มาทำใหม่คือกันแต่ว่าก็บ่ได้ ทำเครื่องบ่ได้เฮ็ดหยังครับ เอาซื้อมาก็คือ เติมน้ำมันใส่งานเลย อยู่น้ำกัน13 ปีครับ แต่ว่าก็ได้ขายไปแล้วครับ พอดี น้องเจน เพิ่น อยู่บ้านซื่อๆทำสวนทำ สวนมะพร้าวทำสวนผลไม้กับแม่ครับก็เลยว่าอยากหา business อยากหาธุรกิจที่มันเป็นของเจ้าของ จากอย่างหนึ่ง ก็เลยแนะนำให้ แม่น้องเจนครับ ซื้อรถไถฟอร์ดเอามาไว้รับจ้างครับน้ำรถดำแล้วก็รับจ้างไถนาตามหมู่บ้านครับ ตามงานทั่วไปครับงานบุกเบิกงานเคลียร์ลิง ก็ต้องอาศัยเจ้าเยี่ยวม่วงนี่แหละครับไป เพราะว่าเราคันใหญ่แน่ ช่วงนี้มันยังบ่แม่นหน้าฝนกะ สบายครับบ่เป็นหยังครับถึงจะเป็นเพาเดียวแต่ก็ ต้องคนขับก็ ต้องเก่งพอสมควรครับ ถ้าฝนลงหน่อยนึงก็คือฟอร์ดนี่จะเสียเปรียบคูโบต้าคือ ไปบ่ได้ครับ ถ้าเป็นสองเพลานี่ก็แจ๋วเลยล่ะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นการลงทุนที่สูงเพิ่มขึ้นก็ ค่อยเล่นขยับขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับ แนะนำน้องเจนว่าค่อยขยับขึ้นไปเรื่อยๆ เขาเป็นไม้เขาก็เริ่มจากนี่ก่อน แต่ว่าซื้อรถอันนี้มากับ บ่ขาดทุนหรอกครับรถสภาพนี่ ถึงขายนะตอนนี้ก็ยังพอมีกำไรนิดหน่อย ถึงบ่มีกำไรก็บ่ขาดทุนครับ ดีครับเครื่องดี แต่ว่าผมมักตรงนี้แหละครับนี่ เทอร์โบนี่ครับ แต่ว่าผมยังบ่รู้ว่าเทอร์โบยี่ห้อหยัง มองบ่เห็นครับว่ายี่ห้อหยังยี่ห้อเทอร์โบ เพราะว่าข้างนั้นนี่จะเป็นน็อตล็อกครับ เปิดฝากระโปรงบ่ได้ ก็เลยบ่เห็นยี่ห้อของเทอร์โบ แต่ว่าที่เนี่ยนี่ปู้แน่นอนครับ เดี๋ยวมีคลิป การทำงานในเบิ่งครับว่าจะปู้ส่ำใดเดี๋ยวให้ น้องบอยโชเฟอร์เขาขึ้นครับ แล้วผมจะถ่ายคลิปไปเบิ่งว่า มันจะปู้ส่ำใดสำหรับเจ้าเยี่ยวม่วงหนองคายดินด่วน นี่ครับ โอ้สีสันนี่ รถสองคันนี่ ทั้งม่วงทั้งเขียวครับไม่ร่วมกัน สุดยอดทั้งสีครับ เจ้าของรถเพิ่นเลือกเอง เพิ่นมักเป็นรถสั่งทำครับสั่ง ตามใจลูกค้าครับ อูเพิ่นก็ ใช่มันตามใจลูกค้าครับ ตามใจวัยรุ่น คอไทเทติดเทอร์โบ นี่ครับ เจ้าถุงทองเขา โอ้ยคนขับกะ ฮ้อนเลยครับ แอร์บ่ค่อยเย็น ปิดแอร์ทำงานเลย อดเอาจักน้อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ไป ไล่ระบบแอร์ให้ไหมแล้ว ผมขึ้นไปขับก็ขับบ่ได้พอ10 นาทีครับบ่มีแอร์ ล่วงสุดแขนครับนี่ เดี๋ยวพาไปชม ว่าลึกส่ำใด พาไปตรวจงานนะครับ ตรวจงานก่อนพี่น้อง โอ้ ทั้งห้อนทั้งฝุ่นทั้งหยัง ว้า โอ้โหพี่น้องเบิ้ง เบิ่งความลึก โอ้ ตาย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  เอาจนสุดแขนหมดครับนี่ โอ้โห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  ไอ้หงเล่นสุดแขนเลย ปาด จัดไปครับ สุดแขนสุดบุมกันเลยทีเดียว โอ้ ทนฮ้อนเอานะครับ ทนฮ้อนแหน่นิดนึงครับ เสี่ยหง เดี๋ยววันเสาร์หน้าจะพาไป เอาไปล้างตู้ครับ ล้างตู้แอร์ เช็คน้ำยาไล่ระบบใหม่ เดี๋ยวก็จะดีขึ้นครับ โอ้ ลึกหลาย ลึกหลาย ผมบ่คิดว่ามันจะยืนขุดได้ลึกขนาดนี้ครับ ปกตินี่ก็ต้องสองชั้นพุ้นละครับ อันนี้ยืนล้วงเอาจนสุดแขนเลย ผมลองไปยืนเทียบเบิ่งกับไอ้ 200 แล้วครับ รถ 200 กับแขนยาวกันประมาณ 50 เซนครับ แต่บ่ยาวลื่นกัน มันก็จะผิดกันแต่พวกบุ้งกี๋กับช่วงล่างนี่ครับ กับรถ 200 แต่พูดถึงถ้ามาเฮ็ดงานแบบนี้ มันก็ตามสภาพงานครับ เฮาตักดินขายตามหมู่บ้าน ขุดร่องสวนร่องหยังธรรมดาก็เอาแค่ 120 ก็พอครับ พอไปพอมา แต่ว่าคนเฮานี่คิดว่าขีดจำกัดความพอคือสิยังบ่พอดอกครับ ก็จะไปเรื่อยๆ ฝากติดตามครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ